โห ยอดเยี่ยมมากเลย ขอเสียงปรบมือให้ทั้งสามคนด้วยค่ะ Test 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 นะคะทุกคน มี personality
เอาละครับจบไปแล้วนะฮะสำหรับสามช่วงนะครับเราเดินทางมาถึงสุช่วงแล้วนะฮะช่วงแล้วนะฮะเราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะฮะสำหรับโชว์ในวันนี้นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับพิธีกรคู่ที่สี่ของเราน้องคอปเตอร์และน้องนีลี
เย้
สวัสดีครับสบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเด้อตอนนี้ต้อมกาอยู่ที่ถนนคนเดินสยามสแควร์ มื้อนี้ต้อมจะพาทุกคนมาอัปเดตบรรยากาศที่ ถนนคนเดินสยามสแควร์วันอาทิตย์วันที่สามเนาะพี่น้อง มื้อนี้มีหลายกิจกรรมมีดีพี่น้อง อันที่ เป็นเสียงดังข้างหลังบ่อต้อมนี่จะเป็นแบบว่า เด็กไทยเนาะ เต้นฮิปฮอปพี่น้อง อยู่นี่ก็มีอีกวงหนึ่งพี่น้องบ่ฮู้ว่าจะเป็นวงอีหยังเนาะ แต่ว่าคลิป คลิปตัวเล็กน้อยเต้นฮิปฮอปเนี่ย น่าจะติดลิขสิทธิ์ บางเทื่อต้อมก็บ่ได้ลงบางเทื่อต้อมก็ ฝืนลงเลยเนาะ นี่เฮาเดี๋ยวเฮามาเบิ่งวงนี่ต่อพี่น้อง วงนี้นี่จะเป็นวงอีหยังเนาะก็บ่ฮู้ว่า ย้านแต่ติดลิขสิทธิ์เท่านั้นพี่น้องถ้าบ่ติดลิขสิทธิ์นี่แบบว่าต้อมจัดเต็มระบบเลยเนี่ย บ่ตัดออกเลย บ่ฮู้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราหามุมก่อนพี่น้อง อ๋อ เป็นคล้ายๆกันพี่น้อง เต้นฮิปฮอปคือกันมา <laughs> วงนั้นก็ฮิปฮอปวงนี้ก็ฮิปฮอปพี่น้อง เต็มเลยครับ
คุณครูคุณครูจะบอกว่าทุกคนต้องคิดถึง ว้าว โอ้โห ยอดเยี่ยมมากเลย ขอเสียงปรบมือให้ทั้งสามคนด้วยค่ะ Test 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 นะคะทุกคน มี personality
เอาละครับจบไปแล้วนะฮะสำหรับสามช่วงนะครับเราเดินทางมาถึงสุช่วงแล้วนะฮะช่วงแล้วนะฮะเราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะฮะสำหรับโชว์ในวันนี้นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับพิธีกรคู่ที่สี่ของเราน้องคอปเตอร์และน้องนีลี
เย้ เห็นไหมคะ คาเลเซอร์ไลท์จะไปตามไปตามช่วง
คนเยอะมากพี่น้องแต่ว่าต้อม ต้อมอยากถ่ายอยู่แต่ว่าอย่ามันติดลิขสิทธิ์พี่น้อง ติดลิขสิทธิ์มามันก็ยากเนาะ มันคลิปก็บ่ต่อเนื่องกันพร้อมเลย เดี๋ยวเราชมบรรยากาศความ สวยความงามมันก่อน
สนามเชียร์สุดยอด
ต้อมย้านมันติดลิขสิทธิ์เนาะ <laughs> มีแต่เปิดเพลงแบบต่างประเทศนะพี่น้องผิดลิขสิทธิ์
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานสยามกันเชียร์ในช่วงสุดท้ายครับ วันนี้พวกเราขนการแสดงและการแข่งขันมาเสิร์ฟให้ทุกคนได้รับชมกันอย่างจุใจ
ฝั่งซ้าย
ฝั่งขวาสู้ไหมครับ เอาเสียงพร้อมๆกันเลยค่ะ และเมื่อคนดูพร้อมแล้ว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปพบกับโชว์แรกกันเลยค่ะ กับโชว์ที่มีชื่อว่าดูโอฮิปฮอปขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับดูโอฮิปฮอปน้องมังกรและน้อง
มื้อนี้มีฮิปฮอปสองวงพี่น้อง หันวงหนึ่งนี่วงหนึ่งเนาะ แต่ว่าต้อมถ่ายบ่ไหลเด้อขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง มันสิติดลิขสิทธิ์ <laughs> มันมีเสียงเพลงอะนะพี่น้องโอ้ ถ้าบ่มีลิขสิทธิ์คือสิ คือสิแบบสนุกดีเนาะ โอ้คึกคืนขนาดพี่น้องโอ้ เสียดายแต่ติดลิขสิทธิ์ <laughs> เดี๋ยวเราพาชมบรรยากาศ ดีกว่าเนาะพี่น้อง เอาเดี๋ยวเดินชมบรรยากาศกันต่อ โอ้โห คึกคักขนาดเนาะพี่น้อง คึกคักสุดๆ สยามวันนี้ อยู่นี่ก็มีอีกวงหนึ่งพี่น้อง คือคัก คือคักขนาดแต่ว่า มีแต่เพลงผิดลิขสิทธิ์อย่างเดียว โอ้เต็มเลยพี่น้อง มีแต่ผิดลิขสิทธิ์ทั้งนั้นเนาะ เอาได้เฮาเดินขึ้นเดินกลับแล้วพี่น้องเลย เพราะว่าถ่ายไปก็ติดลิขสิทธิ์ ถ้าอันใดตัวบาบ่มีเสียงอ่ะ ให้ฮู้ไว้เด้อพี่น้องติดลิขสิทธิ์ <laughs> ต้อมจะบ่ตัดภาพออกเนาะต้อมจะตัดแต่เสียงออก เดี๋ยวเราไปเดินชมอยู่ที่สยามพารากอนต่อเนาะ ว่าเพิ่นมีกิจกรรมหยังมื้อนี้ แต่ว่าอยู่สยามสแควร์หั่นมัน มันมี เด็กเนาะโชว์เต้นฮิปฮอปเนาะ แต่ว่ามันก็น่าจะผิดลิขสิทธิ์ได้ล่ะเพราะว่ามันเป็นเสียงเพลง อันที่บ่มีบ่มีเสียงหรือว่าขาดเสียงอ่ะ ก็แสดงว่าจุดนั้นเนาะเป็นจุดที่ติดลิขสิทธิ์ ต้อมว่าสิยืนถ่ายให้ เต็มระบบเลย แต่ก็ถ่ายไว้บ่หลายเนาะ นี่เราไปเดิน อยู่ที่สยามพารากอนก่อนแล้วก็ เราก็จะกลับบัดนี้ มื้อนี้แบบว่าคนแบบบ่หลายพี่น้อง ตามแต่เก่านี่หลายได้อยู่ที่สถานีสยามเนาะ หรือว่าเขาไปเต็มอยู่สถานีพร้อมพงษ์หรอ ตอนมาแต่พร้อมพงษ์อะคนเต็มเลยพี่น้อง เขาลังไปนอนมีแบบว่า เป็นดีเจนะพี่น้อง เขาเอาดีเจมาลงเต็มเลย แต่ว่าตอบกับยืนทายหนาจะพี่ลิขสิทธิ์อีกคือเก่าพี่น้อง <laughs> คลิปคลิปมือนี่ฮันติดลิขสิทธิ์อย่างเดียวอ่ะโอ้มีแต่ติดลิขสิทธิ์พี่น้อง เอาเดี๋ยวเรามาเดินอยู่สยามพารากร หวังว่าจะบ่มีเสียงเพลงเลยพี่น้อง โอ้โหจุดนี้ จุดนี้งามมาก นี่พี่น้อง ซุ้มประตู พอพี่น้องเอา เดินต่อ หวังว่าจะบ่มีเสียงเพลง <laughs> ถ้ามีเสียงเพลงนี่แสดงว่ามื้อนี้อันมีแต่คลิปติดลิขสิทธิ์